สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนครับ
แม่น้ำโขงครับ
ไปดูอะไรครับ
บั้งไฟพญานาค
โอ้ไปออกไปกันเลย นี่เตรียมรถไว้เรียบร้อย ไปกันหลายคนเลยครับวันนี้ ใช่ไหม มีใครไปบ้าง มีใครไปบ้างครับ มีใคร
อาเตยแม่
อ่า ใครอีก
อาเตย
ครับ เราออกเวลาประมาณเที่ยงๆนะครับเราก็จะออกจากตรงนี้ไปแล้ว
แม่ ปเตอร์
ถึงนู่นก็จะประมาณ ประมาณบ่ายสองแล้วครับ
ปเตอร์ปูเง่า
ขับรถประมาณสองชั่วโมง
เมย่า
ไปกันเลย let's go ไปดูบั้งไฟพญานาคกัน ครับ ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเด้อครับผม ที่อำเภอรัตนวาปีครับ ฮอดบ่ายสองครึ่งครับผม หม้องจอดรถสิเบิดแล้ว ผู้ใดสิมาก็ฟ้าวมาเด้อ สิบ่มีหม้องจอดรถครับ ไปลองไปเบิ่ง ของกินหลายครับ ข้าวเม่าก็มี สามห้า สามห่อร้อย เฮ้ยเก็บเลย สินค้าหลากหลายครับ นี่ตำข้าวเม่า ลุงป้ามันขายดีครับ ข้าวเม่า ครับ ตอนนี้คนก็มาแล้วครับผม โอ้ คนหลายครับ เวลาประมาณห้าโมงกว่าครับ พระอาทิตย์กำลัง พระอาทิตย์กำลังจะตกครับฝั่งนู้นฝั่งลาว พิซซ่า อะไรลูก บรรยากาศในงานครับ โอ้โห เออ ไม่ได้ ไม่ได้ลูก ไม่ได้ ไม่ได้ กินเยอะครับ ลูกชิ้น ครับ ตอนนี้ครับเวลาประมาณทุ่มครึ่งครับ ตอนนี้บั้งไฟได้ขึ้นไปแล้วครับ ช่วงหัวค่ำครับ ประมาณหกโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่ง ขึ้นประมาณห้า ห้าลูกครับ แล้วก็หยุดยาวเลยครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ขึ้นครับ คนกำลังทยอยกลับกันครับ
ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับการไปเที่ยวดูบั้งไฟพญานาคนะครับที่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะครับจุดชมคือบ้านท่าม่วงนะครับ ในอำเภอรัตนวาปีนะครับผมผมก็พาครอบครัวนะครับไปชมบั้งไฟพญานาคนะครับในปีนี้นะครับ ครับเรามาครั้งนี้ไม่มีผิดหวังนะครับมากับครอบครัวนะครับก็ได้เห็นนะครับประมาณห้าลูกนะครับแต่เรามีเหตุให้ต้องกลับก่อนนะครับผมก็เลย ได้ดูประมาณห้าลูกแต่ว่า ทุกคนได้ดูได้เห็นแล้วก็ดีใจครับที่ได้เจอสิ่งที่ อยากจะบอกทุกคนที่อยากจะไปเที่ยวชมบั้งไฟพญานาคนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมไปก็คืออาจจะมีเสื่อนะครับเสื่อเอาไว้รองนั่งนะครับเอาไปหลายๆพื้นหน่อยนะครับถ้าไปหลายคนนะครับแล้วก็ ก็อาจจะมีร่มนะครับร่มก็เอาไปหลายๆอันด้วยครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่ได้เอาไปก็ที่งานเขาจะมีขายนะครับ ก็น่าจะประมาณร้อยหน่อยๆครับผมราคานะครับใครที่มีก็เอาไปก็ได้ครับจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อนะครับผม ไปถึงให้เร็วหน่อยนะครับเพราะว่าที่จอดรถมันจะได้ไม่เต็มครับเราจะได้มีที่จอดรถแล้วก็เราจะได้ไปจับจองที่นั่งกัน ครับผมที่นั่งก็ อาจจะมี ไม่พอนะครับเราก็ต้องรีบไปหน่อยนะครับถึงประมาณสัก บ่ายสามกำลังดีนะครับผมครับขอบคุณมากๆครับสำหรับคนที่รับชมคลิปนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ